คุณผู้ชมพูดถึงในเรื่องของเทศกาลลอยกระทงนะฮะในปีนี้ 2565 จังหวัดเชียงใหม่เองนะครับได้กำหนดจัดกิจกรรมลอยกระทงแล้วก็ยี่เป็งเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ติดกับแหล่งน้ำต่างๆ และได้มีการออกมาตรการป้องกันเหตุอันตรายจากกิจกรรมต่างๆนะครับทั้งการปล่อยโคมลอย และก็การเล่นประทัดดอกไม้ไฟ ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานชิ้นนี้ครับ
งานยี่เป็งหรืองานลอยกระทงเป็นกิจกรรมที่จังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อสืบสานวัฒนธรรมของชาวล้านนาและกระตุ้นการท่องเที่ยว ซึ่งในปีนี้หลายหน่วยงานกำหนดจัดกิจกรรมงานยี่เป็งเช่นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะมีการจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 7-9 พฤศจิกายน ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ หรือเทศบาลนครเชียงใหม่ที่จะจัดกิจกรรมงานยี่เป็งในห้วงเวลาเดียวกันรอบเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ โดยเฉพาะที่คลองแม่ข่า สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นอกจากการจัดกิจกรรมแล้วส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือการรักษาความปลอดภัย เนื่องจากงานยี่เป็งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจทั้งจากชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ตรวจร้านจำหน่ายพลุดอกไม้ไฟในเขตเทศบาล โดยตรวจทั้งใบอนุญาตจำหน่ายพลุดอกไม้ไฟและคุณภาพของดอกไม้ไฟ รวมถึงทดสอบเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ตรงนี้เราจะห้ามเลยค่ะ ห้ามทั้งจำหน่ายและทั้งห้ามทั้งจุดค่ะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตานะคะจะมีเจ้าหน้าที่เทศกิจออกตรวจตาตลอดค่ะ ตรงนี้นะคะต้องขอความร่วมมือกับประชาชนที่มาท่องเที่ยวด้วยนะคะ คือห้ามเลยค่ะ ห้ามจุดห้ามจำหน่ายณจุดที่เราผ่อนผันนะคะ
แล้วบริเวณที่เป็นการจัดงานของเราครับอย่างบริเวณเทือกแม่ข่าหรือว่าประตูท่าแพพวกนี้อะไรเรามีการห้ามไหมฮะหรือ
ตรงบริเวณที่มีผู้คนหนาแน่นคือเราห้ามอยู่แล้วค่ะ ของแม่ขาก็ห้ามจุดค่ะ ห้ามจำหน่ายด้วยค่ะ
ส่วนการป้องกันเหตุอาชญากรรมในพื้นที่ ตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อลาดตระเวนและอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวตลอดช่วงกิจกรรม
สำหรับในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ เราได้มีมาตรการในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่าในห้วงเทศกาลเนี่ย ผู้ที่มาท่องเที่ยวเนี่ยควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างและควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้างนะครับสำหรับในห้วงของการท่องเที่ยวนะครับเราก็จะได้มีการจัดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนหาข่าวนะครับทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบนะครับที่คอยตรวจตรานะครับแล้วก็กวดขันนะครับ ในการจัดงานนะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตลอดจนถึงสอดส่องนะครับผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับที่จะมาก่อเหตุในพื้นที่นะครับก็จะมีการมาตรการนะครับในการดำเนินการในการจับกุมและก็กวดขันในการปฏิบัติให้บังคับใช้กฎหมายนะครับอย่างเคร่งครัดต่อไปครับ
นอกจากความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในพื้นที่แล้ว ในช่วงกิจกรรมยี่เป็งยังต้องเฝ้าระวังอุบัติเหตุที่อาจเกิดจากการปล่อยโคมลอย โดยในปีนี้จังหวัดเชียงใหม่ไม่อนุญาตให้ปล่อยโคมลอยโคมควันอย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะในเส้นทางการบินเพื่อความปลอดภัย
บริเวณพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยจะไม่มีการปล่อยเลยนะครับเพราะว่าถ้าฝ่าฝืนเนี่ยจะมีบทลงโทษนะครับบทลงโทษจำคุก5ปีปรับเงินไม่เกิน 500,000 บาท 200,000 บาทนะครับ
ได้มีการงดเที่ยวบินอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
มีครับก็มีผลกระทบกับเที่ยวบินเหมือนกันเราก็ให้ความสำคัญประเพณีของท่าอากาศยานทางเชียงใหม่เหมือนกันนะครับว่า ในการงดเที่ยวบินนะครับก็ ผลกระทบกับเที่ยวบินก็มากเหมือนกันประมาณ60กว่าเที่ยวบินนะครับแต่เราก็พยายามที่ จะให้ความสำคัญกับที่จังหวัดนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่เริ่มบินตั้งแต่ 6 โมงเช้ายัน 19 นาฬิกาเนี่ยครับเที่ยวบินก็จะได้จัดเพิ่มเที่ยวบินเข้ามา
มาตรการด้านความปลอดภัยในงานประเพณียี่เป็งเป็นหัวใจสำคัญที่จะสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนและจะช่วยให้งานประเพณีดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อยส่งเสริมให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน ทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน